ลูก
ว้าวโอ้ยนี่ขนาดช้านะยังเร็วเลยอ่ะ
ว้าว จะปีนขึ้นไปยังไม่ได้เลยเนี่ยถุงเท้าหลุดออกมาเนี่ย โอ้โหโอ้โหถ้าขึ้นไม่ได้อย่ามาเรียกพ่อว่า ดี ทู บี ขึ้นรถไหมน้องสาว
ทีมยังไงวะ
อ่ะเธอทีบสิ
อู้เองได้ไหมไม่ได้เลย
และสำหรับวันนี้นะครับ ทางเรานะครับจะนำเสนอการท่องเที่ยวนะครับที่ไหน
ท่องเที่ยวอะไรตั้งแต่ลูกเกิดมาเนี่ยเราไม่เคยพาลูกไปสนามเด็กเล่นเลยแล้วก็เลยคิดว่าคอนเทนต์เนี้ยเราจะพาลูกไปเปิดประสบการณ์ใหม่ของการไปบุกตะลุยระเบิดพลังระเบิดพลัง
จริงๆก็ระเบิดมาตั้งแต่เช้าแล้วครับเพราะจริงๆเมื่อเช้าเนี่ยเรา
ทัศนศึกษา
ใช่
เราก็ลืมไปว่าเป็นวันเดียวกับที่เราจะต้องพาลูกไประเบิดพลังรอบสองเท่ากับวันนี้ระเบิดพลังถึงสองครั้งด้วยกันรวมถึงเราด้วย
โคตรเหนื่อย แต่แต่ก็สนุกมาก
ร้อนมาก ร้องเพลง E I E I O
เยเยโย แต่รอดให้ว่า เยเยโย เขาหิวไม่ตีเขา
อ่ะหนูไม่ต้องกลัวเขาหิว
นี่ไงคนนี้เขาไม่น้องพี่แล้วมาโดนปากเขา
ไปไหนแล้วล่ะ
เฮ้ยอย่าไปจูบสิลูก
เดี๋ยวมันไปซื้อให้อันใหญ่ๆเลยนะเอาไหม
อะไรยังไม่ไหวเหรอ
อันนั้นเอาอันพอดีพอดีเดี๋ยวมันมีไปซื้อให้ลูกอันนี้มาสำหรับแพะลูก
เอาเลย
วายไม่ได้สิ
อยากกินกล้วย
ไข่แตกเลยมามีเมื่อกี้ไข่เขาแตกเลย
ดูพี่พี
น้องพี่ต้องหยิบเบาๆลูก Go
เราเราได้ เก็บไข่แล้วเราได้เก็บไข่
Don't shake it.
แต่ไม่ต้องห่วงนะครับเพราะว่าวันนี้เรายังมีแรงเหลือเฟือเราโดบด้วย
ส่งมาเพราะจำไม่ได้
เราโดบด้วยยันฮีแคลเซียมวอเตอร์ครับผมทุกคนพร้อมไหม
โอ้โหเปลี่ยนเสื้อเร็วอย่างกระดีดนิ้ว
ทุกคนพร้อมไหมพีพีครับเมื่อเช้าเมื่อเช้าสนุกไหมไปให้อาหารปลามันคงไม่หมดแรงหรอกเด็กดูท่าทางจะมีแรงมากกว่าพวกเรา
เขาเพิ่งตื่น
เราไปลุยกันต่อ
พ่อแม่เท่านั้นแหละที่จะต้องลากสังขารต่อไป
ใช่ ไปครับ
ไป ต้องพกนี้ไปด้วยนะ
นี่ทั้งหมดนี้คือฮาร์เบอร์แลนด์เหรอ
ไม่เคยมา
ทำไมมันเยอะชิบเป่ง
ดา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  ทำไมมันดูสนุกสนานอย่างนี้วะ อ๋อเดินท่าอะไรเนี่ย มีดูน้องพี่นะอย่างนี้น้องพี่
Are you ready?
Ready.
Ready อ่ะติดเลยติดสายติดเสร็จแล้วต้องทำงี้ลูก Ready
Ready. Ready.
เออชี้ไปที่กล้องเลย Ready นี่
หากล้องไม่เจอมันทางออกลูกมันทางออกลูก เออมันหนูต้องไปใส่ถุงเท้าไปไปใส่ถุงเท้าโหลูกมันแบบรอไม่ไหวเลยเนาะ
Ready
น้องพี่น้องพี่เอารองเท้าไปวางที่ชั้นสิ พี่ธีคะพี่ธีเอารองเท้าไปวางใกล้ๆของน้องพีลูก ทำไมมันดูใหญ่จังเลยฉันใส่ได้ใช่ไหมขนมแบบเยอะมาก
ไปถามที่เข้าทางไหนครับ
ไปยังไง
ไปยังไง มันวิ่งไปทางนี้มันชนจอย
เฮ้ยไปนู่นแล้ว
รอหมามีด้วยรอหมามีด้วยโอ้ยปีนเป็นลิงเลยเออก้นลงงี้ ไหลลงมาเออ เออเก่งมากลูกไหลลงไป
พ่อตามถ่ายไม่ทันแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันใจมันสู้ไว้ดู ใจมันสู้
เย้
ขึ้นมาไหม มาเล่นสไลเดอร์ตรงนี้ไหม
วี
ว้าว ว้าวไป สนุกไหม เอ้ย เอาพ่อดันก้นพ่อดันก้นเอ้ยไปมามีอยู่ไหนเนี่ย
พ่อบอกดิจะไปสไลด์ตรงนี้ได้ไหม
เออได้นี่เออได้ It's so fun.
เดี๋ยวพ่อเดินให้ดูนี่ไง
<laughs>
นี่ไงพ่อเดินให้ดู เดินทำไมวะเนี่ยเรา
เย้
เย้
นี่ได้เร็วไหม
เร็วเร็ว
เออจับมือจับมือกันไว้
อ่ะเร็วช้าช้าแล้วลูกช้าแล้วพ่อทำให้ช้าช้าช้าแล้วลูก
ไปเร็วน้องพี
เร็วไหม
One two are you are you ready
เฮ้ยดีพ่อพ่อลงไปก่อน
Are you ready
เฮ้ยดีพ่อพ่อลงไปก่อน
ลุย ลุย
งั้นพี่ธีมามาต่อมามิมาต่อหลังมามิ ว้าว ว้า
ว้า
วโอ้ยนี่ขนาดช้านะยังเร็วเลยอ่ะพี่ไปจับเขานอน
ว
มันกลัวกว่าที่คิด โถ
มันสนุกมากเลย
โอ้แต่เมื่อกี้หน้าตึง
ท่อนี้ท่อไหนท่อสีลายไปแล้วนะ ว้าว
เป็นไงอ่ะ
ก็โอเคนะไม่ได้ไม่ได้อะไร
หัวฟาดเปล่า
ไม่ฟาดไม่ฟาด
เอาไหมน้องพี
ไม่ น้องพี่กลัวสิน้องพี่ยังโตยังไม่เข้าหมด
One two three go.
สีไม่ลงอ่ะ
ลากขึ้นไป นั่งงี้ถูกแล้วแล้วหนูจับสองฝั่งงี้ลูก
Are you ready?
เออมันน่าจะสนุกนะอันเนี้ย
มาแล้วนะรอรอพ่อด้วยนะ เฮ้ย
โอ้โหหัวหัวปิวเลย หัวหัวปิวเลย
มันมีสไลด์เองมาสนุกมาก
สนุกมากเลยเหรอครับพี่ธีร์อยู่ไหนเนี่ย
พ่อพ่อกับมัมมี่อยู่ไหนพี่ดี
น้องพี่ไปไหน How to get in the ball
ไปยังไง
ไปยังไง
เนี่ยเข้าไปเรื่อยๆ
เขาวงกต
เจอแล้วหนูหายไปไหนมาลูกหายไปไหนมาครับ
เย้
หายไปไหนมาหายไปไหนมา อ่ะพ่อโยกให้พ่อโยกให้ ขึ้นใหม่เร็ว
ไปแล้วพี่ธีร์หายไปไหนล่ะ แล้วน้องพี่ไปไหนลูก
เธอไปสไลด์อันนี้ได้ไหม
มันสูงไปมั้งลูกไปตามพี่ธีร์มาก่อนพี่ธีร์อยู่ไหน
เป็นไงลูกสนุกไหมพี่ธีร์ไปไหน หนูดูพี่ธีร์เขาปีนไปนู่นแล้วลูก พี่ธีร์ปีนไปนู่นแล้ว แล้วพี่ธีร์เล่นได้เหรออันเนี้ยมันสูงนะน้องพี
ไม่แล้วหนูจะลงยังไง
น้องพีหนูต้องจับตรงนี้ลูก
ใจเย็นๆเดี๋ยวทำไมไม่ทำบันได จะปีนขึ้นไปยังไม่ได้เลยเนี่ยถุงเท้าหลุดออกมาเนี่ย ถ้าขึ้นไม่ได้อย่ามาเรียกพ่อว่า ดี ทู บี มีเชือกไหมวะ
เชือกอยู่อีกฝั่งหนึ่ง เชือกอยู่นู่น
ถ้าขึ้นไม่ได้อย่ามาเรียกพ่อว่า ดี ทู บี ดึงไว้ลูกดึงไว้
พี่ธีร์ขึ้นไปได้ยังไงวะเนี่ย ถุงเท้าบีมจะหล่นอยู่แล้ว
โอ้โหโอ้โห เดี๋ยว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 
ระวังหน้าฟาดนะ
ถ้าขึ้นไม่ได้อย่ามาเรียกพ่อว่า ดี ทู บี
แล้วก็ก็ตกลงมาเหรอ
ใช่สิ รอดตาย
วันหลังไม่ต้องคิดคอนเทนต์แบบนี้เลยนะ
น้องพีมาดูก่อนว่าน้องพีกล้าลงจริงหรอ
โอเค
มันสูงมากนะ
ไปเล่นกัน
ไป
ไม่ไม่เจ็บขา
โอเค
ไม่เจ็บสิพ่อเจ็บเนี่ย
ออกมาได้แล้วลูก
ไปไป
เอาไปเลยลูก เลี้ยวเข้าไป เลี้ยวเข้าไป เอาเปลี่ยนรถ อันนี้มันมีว่าจะถีบยากขึ้นนะลูกขาหนูไม่ถึงอ่ะ อ๋อเขาอยากได้แบบน้อง นี่นี่พี่ธีร์อยู่นี่ลูก เลือกอันที่เหมาะกับตัวเองลูก เออ น้องพีเลือกให้นะเนี่ย โอเค เอา โอเคไม่เอาละไปเอาอันนู้นดีกว่า เอาแบบน้องพีดีกว่าลูก นู่นอันนู้นโถเมื่อไหร่มันจะไปได้แล้วลูก อันนี้ไง นั่งแล้วใช้เท้าเท้าไถแบบน้องพียังง่าย หมดเวลาเล่นแล้วลูก เออ ไปเลย น้องพี winner สามล้อถีบ เหมือนฉันไปพระประแดง ฉันนั่งสามล้อเลยเลยสมบัติเลย
อ๋อ เธอลองมาปั่นดิ
เข็นเข็นไปเก็บสิ
เธอลองมาปั่นดิ
ไม่ได้แล้วใส่ขาสั้น
ว้าว ขึ้นรถมาไหมขึ้นรถไหมน้องสาว ผู้หญิงฆ่าใครอย่าแตะ หลิวตัวหัวหลิวตัวหัวฮะอะไร
ถีบยังไงก่อน
อ่ะงั้นเธอถีบ
<laughs> ถีบยังไงวะ
อ่ะเธอถีบสิเป็นเมียเราต้องอดทนนะฮะ
โอ๊ย พอออกลาออกละ
อะไรวะไม่ใจเลย
ไปกันไหมน้อง
โอ้ยเดี๋ยวมันโดนเสยตูดเลย
เสยตูดเลย ว้ายเดี๋ยวเดี๋ยวทิ้งของนี่นะคะรถแรงนะคะนี่นะคะรถแรงค่
ไปขับรถกันดีกว่าลูก
นี่มันมีขับรถข้างล่างอีกไปไหม
ขับรถกันในหัวนะคิดถึงอะไรรู้ป่ะทงคัตสึข้าวเยอะๆโปะมาหืมแล้วก็ราดแกงกะหรี่ หิวข้าวใช่ไหมเหมือนแบบร่างกายแบบหมดพลัง
<laughs>
อืม
คอยสดชื่นหน่อย
อืมไปไหนก็ได้แต่
มันไปฝั่งนู้นแล้วว่ะ
มึงอย่าปีนขึ้นไปบนนั้นอีกนะ ซ่าแต่แบบสั้นๆก็ยังไม่ค่อยมั่นใจซ่าแต่แบบหัดใหม่เจอเธอแล้วหัวใจเต้นที นั่นสิอย่าลืมดูคลิปใหม่นะน้อง เหยียบแล้วมันก็ไปแล้ว
อ่ะเหรออ่ะเหยียบเหยียบคันเร่งลูก
โหรับรอง
ไม่ไปไหนเลย
ไม่ไปไหนแน่
โอ้พี่ธีนี่มันขับดีไว้เออช้าๆดีเนาะ ก็ดูลิ้นมันดิ น้องพี่อะเลียตลอดเวลาเป็นงูเลย แล้วถ้าเราลืมรหัสทำไงอะ อ๋อโอเค
เพิ่งตั้งรหัสไปแท้ๆบอกลืมรหัสทำไงไหวไหมเนี่ย ยิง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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้า
โดนยิงโดนยิงอ่ะเธอยิงเราเหรอ
ให้ดูลูกมองเลย
เอออู้ทำไมเรายิงเธอไม่โดนเลยวะโอ้ยเราโดนยิงอีกแล้ว ที่รัก หยุดยิงเราเป็นไรลูก ทำไมเรายิงเธอไม่ได้เลยวะที่รักเธอไม่เป็นไรเลยอะ
เรามีบาเรียเราเป็นคนดีไงอ๋อหมุนแล้ว อ๋อเธอกดผิดแล้วมั้ง เดี๋ยวพอก่อนใจจะใจจะไหลออกมา
ไปดูลูกเถอะ ไปไหม
เอาจะยิงทำไมเนี่ยไหนบอกเลิกแล้วไง
ยอมยอมไปเลย ตามพ่อมาหวาดเสียวหวาดเสียวเร็วระวังนะครับสำหรับคนเป็นโรคหัวใจอย่าเล่นเลยนะฮะอันนี้เตือนช็อกได้ง่ายๆจริง เอออ้าวหายไป เออ It's been a long day without you my friend
อ๋อแวะข้างทางเล่นกษัตริย์รักธรรมชาติ <laughs> ไม่ใช่อย่างนี้ลูกโอ๊ย น้องพีหูเขาขาดเลยอ้าวเขาเรียกตำรวจมาแล้วน้องพีเดี๋ยวพี่เขา พี่เขา พี่เขาจะเรียกตำรวจมาหรือเปล่าใช้ใช้ยังไงลูกลูกเธอทำหมูหูหัก
อุ้ยทำไงดีอะ
ขอโทษด้วยนะคะ ให้ให้ให้ซื้อตัวใหม่บอกได้เลยนะคะ
ขนาดขับรถจนหูหมูหักเขายังให้ใบขับขี่เลย นะครับ ใบขับขี่ได้ขอบคุณครับขอบคุณครับก่อน
ขอบคุณครับก่อนลูก เหนื่อยเหลือเกิน
พักพักกันบ้าง
เหนื่อยล้ามาทั้งวัน
อายุอายุของเราเนี่ยนะมันก็ไม่ใช่น้อยๆแล้วนะ
ก็ไม่ได้มาก
ซึ่งอายุประมาณนี้นะกระดูกกระเดี่ยวก็คือจะแบบไม่ค่อยแข็งแรงแล้วอะจริงๆเมื่อกี้ตอนที่เราโหน
ใช่
<laughs> เชือกที่จะขึ้นไปเรามีความรู้สึกว่าเจ้าชีวิตมาทิ้งที่นี่ไม่ได้นะ
นาทีชีวิต <laughs> นาทีชีวิต
มีมีลูกต้องเลี้ยงตั้งสี่คนเชี่ยเดี๋ยวมันปีนขึ้นมากันได้ยังไงวะ
มันไม่ได้ นี่มัน impossible มันทำไม่ได้เว้ย ใส่ถุงเท้าอยู่ถุงเท้าก็หลุดเห็นไหม
เอาจริงๆเอาว่าเด็กกล้ามเนื้อเขาแข็งแรงกว่าเรา เพราะกล้ามเนื้อเรามันเริ่มฝ่อแล้ว
ใช่ กล้ามเนื้อก็เรื่องนึงแต่ว่ากระดูกเนี่ยเดี๋ยวถ้าสมมติลงมาปุ๊บนี่คือหักป๊อกนี่คืออาจจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแล้วนะ
อ่าใช่ ข้อเฝือกบางทีอาจจะไม่ติดกันเลยธรรมชาติเลยหมอก็อาจจะต้องผ่าแล้วก็เชื่อมเหล็กเอา
เธอเตรียมหาผัวใหม่ใช่ไหม
หาทำไมล่ะเป็นภาระเอาเงินไว้ใช้คนเดียวดีกว่า
นี่น่าล่ะเธอเลยเพิ่มวงเงินประกันเราซะสูงมากแต่เราไม่ตายง่ายหรอกถึงหัวเราจะฟาดนะกระดูกเราก็แข็งแรงเพราะเรากินยันฮีแคลเซียมวอเตอร์
เหล็กตัวนั้นบุบเลยนะหัวไม่เป็นไรเราถึงต้องพกยันฮีแคลเซียมวอเตอร์มาไงเพราะว่าพอเราอายุเยอะๆเนี่ยนะมันก็เสี่ยงต่อการเป็นกระดูกพรุน
ใช่
ใช่ไหมแล้วร่างกายเราเนี่ยไม่สามารถที่จะสร้างแคลเซียมเองได้
ใช่เราต้องรับจากภายนอก
หมดแล้วก็คือหมดไปใช่เราต้องรับจากภายนอกแล้วจากงานวิจัยนะผู้หญิงเนี่ยนะคะมีความเสี่ยงที่จะเป็นกระดูกพรุนเนี่ยมากกว่าผู้ชายหลายเท่าเลยฉะนั้นเนี่ยผู้คุณผู้หญิง ควรจะต้องและยิ่งเป็นผู้หญิงสตรีให้นมบุตรด้วยนั้นแคลเซียมมีความสำคัญมากเพราะว่าแคลเซียมเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของการที่เราจะแบบว่าออกไปกับน้ำนมเราก็ต้องรีบเสริมสร้างแคลเซียมกลับมาไม่งั้นเราก็จะกระดูกพรุนพรุนแล้วพรุนอีกอะไรอย่างเงี้ย
ยันฮีแคลเซียมวอเตอร์เนี่ยนะเป็นน้ำวิตามินผสมแคลเซียมเจ้าแรกในไทยที่มีแคลเซียมฟอสฟอรัสและก็วิตามิน บี สิบสอง สูงที่จะช่วยบำรุงให้ร่างกายของเราแข็งแรง
เวลาดื่มก็จะได้รสชาติอ่อนๆของโยเกิร์ตอร่อยแล้วก็กินง่ายมากซึ่งเชื่อไหมว่ายันฮีแคลเซียมวอเตอร์หนึ่งขวดเนี่ยมีแคลเซียมสูงถึงสองร้อยมิลลิกรัมเลยนะแคลเซียมของเขาอ่ะไม่เหมือนแคลเซียมอื่นๆด้วยเพราะว่าเป็นแคลเซียมบวกกับกลีเซอรอลฟอสเฟตที่จะทำให้ร่างกายของเราดูดซึมได้ดีกว่าแคลเซียมทั่วไปถึงสี่เท่า
และยิ่งกว่านั้นสามารถดื่มได้ทุกเพศทุกวัยตั้งแต่ สาม ปีขึ้นไปเลย สบายใจเพราะว่าไม่มีแลคโตส และที่ชอบมากก็คือน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แล้วก็แคล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ด้วยมามีถูกใจมาก แล้วก็หาซื้อง่ายด้วยนะที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ราคาเพียง ยี่สิบห้า บาทเท่านั้น
ซื้อไปฝากพ่อแม่เราได้เลยนะเพราะว่าเป็นผู้ใหญ่แล้วนะตอนนี้ก็เริ่ม
อืมจริง เหมือนได้ทานวิตามิน
ใช่แล้วทานเรื่อยๆแล้วมันคือทำให้แบบ refresh ร่างกายตัวเองด้วยแล้วก็คือแคลอรี่ก็คือไม่มี
ใช่กินแล้วฉันก็คือมีแรงไปจับลูกต่อแล้วฉันรู้สึกสดชื่นแล้ว
โอเคป่ะ
เราจะไปลุยกันต่อ
เธอไปเลยเรานั่งอยู่นี้รอ <laughs> แล้วเราสดชื่นแต่เรานั่งตรงนี้ <laughs> สนุกมากจริง
ตั้งแต่เช้าเลยมีอะไรท้าทายทั้งวันอ๋อจะบอกว่าต้องขอบคุณสถานที่ด้วยขอบคุณฮาร์เบอร์แลนด์นะคะสาขาเมกะบางนานะคะกว้างใหญ่โอ่โถงมากๆแล้วก็สะอาดด้วยนะคะ
ๆเออ ใช่ รู้ละ ลูกอะต้องอยากมาอยู่แล้วแต่ว่าอาจจะไม่อยากมากับเราแล้วอาจจะอยากมากับพี่เลี้ยงเดี๋ยวเราจะให้พี่นุชมา
ผมพี่นุชไม่ไหวหรอก
พี่ปุ๊ก
เรารู้ว่าเราจะให้ใครมา
ให้พี่ปุ๊กให้ใคร
ใส่ลุงใส่น้ำ
อ่าเออดีคราวหน้า
เพราะว่านางยังสาวอยู่นางวิ่งไหว
มีหลายๆจุดมากๆเลยนะครับที่ผมเข้าไปเล่นโดยที่แบบ
จริงๆแล้วเขาไม่อนุญาตให้ผู้ใหญ่เล่น
จริงๆแล้ว ใช่แต่ว่าเพื่อความสนุกสนานของภาพที่ออกมานะครับเขาก็เลยบอกว่าอ่ะกรณีพิเศษแล้วก็คืออยู่ในการดูแลของผู้เชี่ยวชาญผู้ควบคุมโซนนั้นแหละยกเว้นตรงแค่ไอโซนสูงที่ผมโหนเชือกขึ้นไปอันนั้นคือผลวอนเองครับครับผม
แล้วก็ถ้าใครที่แวะมานะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ไปดูน้องหมูนะคะที่
ที่หูหัก
หูหัก ซึ่งทางทางฮาร์เบอร์แลนด์ก็คงจะติดกาวไว้ แต่สามารถจะไปถ่ายรูปคู่กับน้องหมูตัวนั้นเป็นที่ระลึกได้นะคะ
พยายามจะชดใช้ให้เขาแล้วเขาบอกว่า
แต่ว่า ไม่เป็นไรขอขอแค่ว่าอย่ามาอีก
บอกไม่เป็นไร แต่วันนี้ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามจนจบคลิปนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะ Beam Oil Channel ครับบ๊ายบายสวัสดีครับ